สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมมาเจอยโสธราอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์จังหวัดสุรินทร์เรามาศึกษาศิลปะนะคะที่ปรากฏอยู่นะคะในวัตถุโบราณนะคะ วัตถุที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นวัตถุโบราณนะคะ เรียกว่าบันแถลงจำหลักภาพพระวรุณทรงหงส์นะคะ เป็นหินทรายขนาดสูงยาว แปดสิบเจ็ด เซนติเมตร ศิลปะลพบุรีหรือศิลปะแบบนครวัด อายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด ได้จากการบูรณะปราสาทศรีขอรภูมิ อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์นะคะ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นหงส์นะคะ หงส์เป็นสัญลักษณ์ของสวรรค์นะคะ อ่า ก็จะเป็น เป็นพระวรุณนั่งชันเข่าเป็นศิลปะอย่างนี้ ดังนั้นปราสาทองค์องค์หนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นมาก็จะมีเทพเจ้าประจำแต่ละทิศต่างๆ หรือเป็นเทพเจ้าที่สำคัญที่ถูกประดับอยู่บนองค์ปราสาทนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือความสวยของโบราณวัตถุนั่นเองนะคะ